สองคนนะคะรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ
ครับ ครับตั้งแต่ตอนต้นมาแล้วครับแต่แต่ว่าตอนนี้เรามีแขกพิเศษไม่ใช่แขกพิเศษ
ค่ะ ไม่ใช่แขกสิท่านเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ
<laughs> ผู้ดำเนินรายการเลยครับผู้ดำเนินงานหลักนะครับซึ่งตอนนี้ท่านเดินทางมาถึงแล้วก็กราบนมัสการพระอาจารย์นะครับท่านพระครู
ค่ะ
เจริญพรท่านผู้ชมและท่านวิทยากร
ค่ะ
วันนี้อาจมาล่าหน่อยวันนี้ก็ยังมียังมีอีกครึ่งหลัง
ครับ ครับ
นะ
ค่ะ
โอ้วันนี้รถติดน่าดูเลยแล้วก็งานเมื่อวานไปตรวจข้อสอบที่สระบุรีมา
ครับ
ไปตั้งแต่
อืม
อ๋อไปที่สระบุรีเลยครับ
เช้าเนาะทำเช้าทำทำศึกษา
ครับ
ทำศึกษาแล้วก็นักธรรมชั้นตรี
ครับ
ก็เดินทางมาแล้ววันนี้สวดมนต์เย็นถวายในในหลวงโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า
ค่ะ
ประจำทุกประจำทุกวันพระ
ครับ
ก็ถือว่าเรามีงานตลอดทั้งปี
อืม
สี่สิบแปด ครั้ง
ครับ
ค่ะ
มีนึกมาว่าจะพูดเรื่องอะไรวันนี้นะมันมีคำคำไทยอยู่
ค่ะ
นะคำโบราณว่านะยังมาออกรายการว่าเราเคยได้ยินคำนี้ไหม
ครับ
คำปริศนาโบราณ
ครับ
ว่าว่ามันจะเป็นจริงไม่จริง
อืม
มีคำปริศนาธรรมว่าคนคนโบราณชอบชอบพูดกันแต่ว่ามันจะจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้นะเราก็ใช้ใช้ดุลยพินิจเอา
ครับ
ค่ะ
ครับพูดว่าไงครับพระอาจารย์
น้ำเต็มท่า
ครับ
น้ำเต็มท่าไม่มีน้ำกิน
อืม
น้ำเต็มท่าไม่มีน้ำกิน
ครับ
ช่างปั้นดินไม่มีหม้อใช้
อืม
อืม
เลี้ยงไก่ไม่มีเสียงขัน
ครับ
ค่ะ
อยากขึ้นสวรรค์ให้ไปแก้ประสิทธิ์บนวัด
อืม
นี่เคยเคยได้ยินว่ามาหา
เคยได้ยินมันไงครับแต่ว่าไม่เข้าใจความหมายครับต้องให้พระอาจารย์อธิบายความหมายนิด
เออ เข้าใจความหมายคนคนคนโบราณเขาเขาพูดเขาพูดคำมาไว้ดี
ครับ ครับ
บอกว่าน้ำน้ำเต็มน้ำเต็มท่าไม่มีน้ำกิน
ครับอืม
ค่ะ
เป็นจริงไหมในปัจจุบัน
ครับ
ปัจจุบันนี่ท่านบอกว่าน้ำเต็มท่าต้องซื้อน้ำกิน
อืม
เดี๋ยวนี้น้ำน้ำน้ำคลองใช้ไม่ได้โดนก็โดนไม่ได้เพราะว่าสภาวะแวดล้อมต่างๆเกิดจากธรรมชาติต่างๆที่คนเราหนึ่งคนหนึ่งขยะร้อยคนหนึ่งร้อยขยะ
ครับ ครับอืม ครับ
ตอนสังเกตดูกินน้ำแก้วหนึ่งก็
อืม
หนึ่งคนหนึ่งแก้ว
ครับ
หนึ่งคนหนึ่งขยะ
ครับ
ร้อยคนก็ร้อยขยะ
อื
ไอ้คำคำนี้คนคนเอ่อคนรุ่นเก่าพูดมาหลายช่วยหลายช่วยอายุคน
ม ครับ
น้ำใกล้ท่าไม่มีน้ำกิน
ค่ะ
อืม
ถามว่าเป็นจริงไหมปัจจุบันนี่จริง
อืม อืม
ปัจจุบันเราซื้อน้ำกินใช่ไหม
ครับบ้านใกล้ท่าไม่มีน้ำกินใช่ไหมหรือว่าน้ำใกล้ท่าเนี่ย
น้ำ น้ำน้ำใกล้ท่าน้ำน้ำเต็มเต็มหน้าบ้านเลย
อ่าเต็มหน้าบ้านเนี่ยแต่ไม่มีน้ำกิน
ไม่ไม่มีน้ำ
แต่ ครับ
ไม่มีน้ำใช้ไม่มีน้ำกิน
นี่ท่านพระครูพูดอย่างนี้แล้วนึกถึงเลยครับตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กนะ
ใช่
คนมาอ่า ขายน้ำขวดเดี๋ยว
เออ
ผมบอกต้องบ้าแน่นอนเพราะว่ามันจะทำได้
คนคนคนโบราณเคยพูดแล้วว่าเอ้ยอนาคตข้างหน้าลูกๆนะพวกเราเนี่ยจะซื้อน้ำกินนะ
<laughs> น้ำอยู่นะ อ่า ครับ
ค่ะ
คนสมัยก่อนว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้หรือว่าเออประเทศไทยมันจะจนขนาดนั้นเชียวเหรอ
ไม่ไทย ประเทศไทยมีน้ำครับ
แล้วปัจจุบันเนี่ยเป็นความจริง
อืม
น้ำใกล้ท่าเนี่ยน้ำเต็มบ้านเต็มหน้าบ้านนะ
ครับ อืมแต่ไม่มีน้ำกิน
ไม่มีน้ำกิน
ต้องซื้อน้ำกินอืม
คนโบราณพูด
ครับ
พูดไว้แต่ก่อน
ครับ
อืม
ปัจจุบันนี่เป็นปัจจุบันนี่เป็นความจริงนะ
ครับอืม
ค่ะ
เพราะว่าอะไรน้ำใกล้ท่าไม่มีน้ำกินน้ำใกล้ท่าต้องซื้อน้ำกินปัจจุบัน
ครับอื
อะฮะ
น้ำน้ำกินก็ต้องซื้อ
ม
อา
ครับ
น้ำใช้ก็ต้องซื้อ
อา
ครับ
องค์กรต่างๆในนี้ต้องหยอดเหรียญ
อืม
อยากจะกินน้ำต้องไปหยอดเหรียญ
ครับ ครับ
ถึงจะได้กินน้ำ
อนาคตข้างหน้าเนี่ยต้องหยอดเหรียญเวลาจะหายใจจะต้องจะต้องมาหยอดเหรียญ
อ๋อ
โอ้โฮต่อไปนี่ต้องซื้ออากาศ
อนาคตข้างหน้าเนี่ย
ต้องมองกันนะ
ไหมคะเนี่ย
<laughs> ต้องซื้ออากาศหายใจ
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย
ซื้ออากาศหายใจกันไหมคะ
แล้ว
น้ำใกล้ท่าเนี่ยเขาเปรียบเทียบไว้ว่าของที่มันอยู่ที่มันอยู่เต็มบ้านอยู่ใกล้ตัวเรา
อืม ครับ
ค่ะ
แต่จะพูดความเรียนว่ามันบางทีเราได้เราไม่ได้เห็นความสำคัญ
ครับ
ไม่ได้เอามาใช้
อืม
ใครจะว่าน้ำใกล้ท่าไม่มีน้ำกิน
ครับ
ต้องซื้อน้ำใช่ไหมซื้อน้ำ
อ่าครับ คือไม่เห็นความสำคัญของน้ำเวลา
สำคัญของน้ำเลยเวลานั้น
คือเพราะว่าเราเห็นแบบมากมายไม่คิดว่าวันหนึ่งเนี่ย
อืม
ใช่
เราทิ้งขยะลงไปทำความสกปรกลงไปกลายว่าเป็น
นั่นแหละนั่นแหละ
สิ่งปฏิกูลเกิดขึ้นในนั้น
แล้ว ประการที่สองช่างปั้นช่างปั้นดินไม่มีหม้อใช้
ครับ
ค่ะ
ช่างปั้นดินเนี่ยธรรมดาต้องมีหม้อใช้ต้องมี
ฮะ อือฮึ
ค่ะ
ต้องมีหม้อข้าวใช้
เพราะว่าอยู่กับหม้ออืม
ครับอืม
ปัจจุบันเนี่ยช่างปั้นดินต้องซื้อต้องซื้อต้องซื้อหม้อไฟฟ้ามาใช้
อ๋
อืม
ต้องซื้อแก๊สต้องซื้อเตาแก๊สหม้อ
อ
<chuckles>
ไฟฟ้ามาใช้
ครับอ่า
คนโบราณพูดพูดไว้ต้อง
โอ้
แล้วเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าแล้วไอ้เรื่องช่างปั้นดินเนี่ยมันก็ถือว่ามันไม่ค่อยได้ใช้ทำอะไรแล้วเนี่ย
ไม่น่าเชื่อนะฮะ ครับ ครับ
ค่ะ
บางคนบอกว่าเอาเอาไปเอาไปลอย ทวงนงทวงน้ำอะไรเนี่ยสมัยก่อน
ครับ
อืม
เรียกว่า
อืม
ทวงแม่น้ำทวงน้ำ
ทำหม้ออ่าหม้อดินอ่าหม้อน้ำถ่วงกระดูกถ่วงอะไรใช่
อืม
อ่าเขาสอนว่าไอ้ช่างปั้นดินไม่มีหม้อใช้คือหมายว่า
ไหมฮะ ครับ
ของที่เราใช้อยู่ เราไม่ค่อยได้ใช้
ครับ
ค่ะ
หรือว่าของที่อยู่กับเราเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้ ช่างปั้นดินไม่มีหม้อใช้เลี้ยงไก่ไม่มีเสียงขันสมัยก่อนใช้นาฬิกาใช้ใช้ใช้ไก่เป็นคน
อืม
เป็นเป็นตัวเป็นเป็นตัวเตือนสัญญาณ
บอกเวลาอืม
ครับ
ว่าวันนี้เช้าแล้ว
อืม
<coughs> ปัจจุบันเนี่ยเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ไม่ได้เอาไปขันแล้วเนี่ย
ครับ
เลี้ยงไข่ส่ง เค เอฟ ซี เลี้ยงไข่เลี้ยงไก่
<laughs> เลี้ยงไก่
ไม่ไม่ไม่ต้องการเพื่อขัน
เอาไปขายแล้ว
ต้องการเพื่อเอากินกินตัวกินกินไข่
<chuckles> อ่า ครับอืม
กินกินเนื้อไก่
ส่งส่ง เค เอฟ ซีเป็นไก่
อืม
เค เอฟ ซี เลยเนี่ย
ครับ
<chuckles>
แล้วไก่ตัวใดที่ขันไม่ตรงเวลา
ครับ
ค่ะ
จะเป็นจะเป็นจะโดนเป็นขาไก่ต้มขาไก่
<chuckles>
คนเราเขาเปรียบไว้ได้ว่าถ้าไม่ตรงเวลา
ครับ ครับ
ค่ะ
อย่างอย่างอย่างบางทีเวลาบางทีไม่ตรงเวลาเนี่ยเขาเรียกว่า
อืม
เวลาใดนาฬิกาใดที่ไม่ตรงเวลา
ครับ
ไม่ต้องซื้อ
อืม
อ่าไม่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 ต้องซื้ออ่าไม่ไม่ไม่ต้องซื้อเขาบอกว่าอ่าเลี้ยงไก่ไม่มีเสียงขันคือเราเลี้ยงอะไรแล้วเนี่ยมันไม่เป็นประโยชน์ไง
ไม่ต้องไปซื้อ ครับ ครับอืม
เลี้ยงแล้วก็มันก็ไม่ทำงานให้ต่ออะไรให้มีลูกน้องก็ไม่ค่อยคอยดูแลกัน
ครับอ่าฮะอ่า ครับครับ
เลี้ยงไก่ไม่มีเสียงขันนั่นคือทุกคนทุกทุกวงการนะพูดง่ายๆ
ครับ
อืม
เขาต้องมีประโยชน์
อ๋อ
แล้วก็แก้ เลี้ยงไก่ไม่มีเสียงขันอยากขึ้นสวรรค์
อืม
ใครอยากขึ้นสวรรค์ต้องไปแค่แก้ผ้าสิ้นบนวัดอันนี้คำไทยๆ
ยังไงครับ <laughs>
ยังไงคะท่านพระครู <chuckles>
เลี้ยงไก่ไม่มีเสียงขันอยากขึ้นสวรรค์ให้ไปให้ไปแก้ผ้าสิ้นบนวัด
ค่ะ
ครับ
คัมภีร์สมัยก่อนเนี่ยเขาเปรียบเทียบว่า
อื
คือคนอยากขึ้นสวรรค์เนี่ยต้องมาฟังเทศ
ม อ๋อ
ค่ะ
แกอยากฟังเทศแกต้องไปไปพระต้องแก้ผ้า
ครับ ครับ
ผ้าผ้าผ้าสิ้นที่ห่อคัมภีร์
ครับ
แล้วก็เอามาเทศ
ฮะ
อืม
นะปัจจุบันเนี่ยศาลาวัดต่างๆเนี่ยที่จะมีพระเทศมันไม่มีแล้ว
ครับอืม
พระก็มาอยากจะเทศบางวัดนี่ก็เอ้ยมึงเมึงเทศแต่มาโทษนะ
อืม ครับ <laughs>
มาอยากเทศกันแล้วบางทีไม่ได้เตรียมตัว
ครับ
อืม
แล้วก็บางทีพระก็ไม่มีความรู้อะไร
ครับอ
อืม
เขาเรียกว่า
ืม
อยากขึ้นสวรรค์ อยากขึ้นสวรรค์ให้ไปแก้ผ้าสิ้นบนวัดก็คือให้ให้พระมีโอกาสได้เทศมีโยมที่จะไปฟังเทศฟังธรรม
ครับ ครับ ครับอืม
เขาเรียกว่าแก้ผ้าสิ้นบนวัดไอ้
ครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ที่จะไปวัดเนี่ยก็ติดงาน
ครับ
ค่ะ
บางคนบอกว่าไปไม่ได้เลยติดงานราชการติดงานต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงอะไรต่างๆ
อืม
ค่ะ
ไปพาลูกไปโรงเรียนต่างๆมึงไม่มีไป
ไม่มีเวลาไป
เวลาไปวัดไง
ครับเพราะว่าทุกวันนี้แข่งกับเวลาต้องทำงาน
คนที่ไม่เข้าวัดเนี่ยมีสาเหตุเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
ไม่มีเวลาใช่ไหม
อันนี้เราพูดต่อเลยเมื่อกี้พูด
คะ
<laughs>
อ่า
ค่ะ <chuckles>
ครับ
พูดเป็นต้องใช้สคริปต์ตื่นมานั่งรถจะพูดอะไร
ครับ อ่า
คนที่ไม่เข้าวัดหนึ่ง
ครับ
สังขาราไม่อำนวย
อื
ค่ะ
ม
สังขาราไม่อำนวย
สังขารไม่อำนวยเวลาไปนั่งก็เจ็บปวดอ่าอายุเดินไม่ได้
ใช่หนึ่งสังขาราไม่อำนวย
ค่ะ
พระบอกหวยไม่แม่น
<laughs>
ใช่ไหมเวลามาเนี่ยโอ้ยมาที่วัดนี่บอกหวยไม่ไม่มาเลย
ไม่ไปแล้ว
<laughs>
เราสังเกตดูสังขาราไม่อำนวย
อ่าอ่า
ค่ะ
สังขาราไม่อำนวยคือสังขารมันไม่ไหวไง
สังขาร
ครับ
ไอ้ตอนดีๆเราก็ไม่ค่อยมา
ไม่ได้แล้ว
อ่า
ค่ะ
ตอนเป็นๆเนี่ยเราตอนดีๆ
ค่ะ
ครับ
เนี่ยเราก็ไม่ค่อยมาขาสองเท้าสองมือ สองเท้าก้าวเข้ามา
เดินได้ไม่ยอมมา
อืม
เราก็ไม่มากันเรียกว่าสังขาราไม่อำนวย
ครับ <chuckles> ครับ ครับ
นะเป็นโรคความดันเป็นโรคความโรคเบาหวาน เป็นเป็นทุกโรคอ่ะ
ค่ะ
วันละบาทวันละโรคอ่ะวันละวันละโรคอ่ะ
วันละโลก <chuckles>
<laughs>
<laughs> โรคเบาหวานโรคความดันโรคความขึ้นอะไรต่างๆเยอะแยะหมด
ครับ
มาไม่ได้สังขาราไม่อำนวย
ครับ
พระบอกหวยไม่แม่น
ครับ
ค่ะ
นะพระมาญาติโยมบางคนมาโอ้ยพระ
อืม
มาก็หวังอะไรต่างๆจากพระหนึ่งมาขอหวยจากพระหนึ่งมาขอวัตถุมงคลจากพระ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มาแล้วบางที บางทีไม่ได้บางทีแจกแล้วไม่ทั่วว่าแล้วอีกนะ
ครับอืม
<chuckles>
เออฉันมาทำบุญไม่ได้
ไม่อ่าไม่ได้พระกลับไปไม่ได้
อืม
เหตุ
สิ่งมงคลกลับไป
เหตุที่ไม่คนไม่เข้าวัดเนี่ย
ครับ
สังขาราไม่อำนวย
ครับ
พระบอกหวยไม่พระบอกหวยไม่แม่น
ครับ
แล้วก็หนึ่งคนรู้ดีกว่าพระ
<laughs>
เก่งกว่าพระอ่ะเอ้ยไงมาเก่งกว่าพระมาโอ้ยท่านจะเทศเลย
ครับอ่าฮะอ่า อืม อ่ารู้หมดแล้ว
รู้รู้มาแล้วก็แล้วกันแหละท่านลูกหลาน
รู้หมดแล้ว
<laughs> เรียนมาหมดแล้วรู้หมดแล้ว
อ่าสังขาราไม่อำนวยบัวขวยไม่แม่น
ครับ ครับ
นะรู้รู้เก่งกว่าพระไง
ครับอืมอันนี้เขาต้องการ
แล้วแล้วประการที่สี่ปวดไม่ได้
ต้อง ครับ อืมต้องการที่จะสื่อให้กับคนทั่วไปเป็นยังไงฮะท่านอาจารย์
คือคือคือจะสื่อให้ว่าไอ้บางบางเรื่องบางอย่างเนี่ยบางทีบางทีเราอย่างเช่นคน ศัพท์สมัยเก่าๆเนี่ยเวลาเขาเขาจะผูกเป็นคำกรมา
ครับ
มันต้องมีมันมี ประสบการณ์มาแล้ว
ครับ
อืมค่ะ
มันมีเรื่องผ่านไปแล้ว
อ
พระพุทืธเจ้าเวลาจะตัดอะไรมาไม่ใช่ตัดก่อน
ม ครับ
มันมีเรื่องมาแล้วถึงได้ตัด
อืมอืม
เช่นว่าวินัยทุกทุกข้อทุกบทเนี่ย
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยวินัยมันมันมีไม่ถึงหรอกสองร้อยยี่สิบเจ็ดไม่มีหรอก
อ่ายังไม่มีบน มันยังไม่มีบัญญัติบัญญัติ
มันก็มีบัญญัติมาน่ะปาราชิกสี่สังฆาทิเศษสิบสามนี่นะศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ย
ครับ อ่า ครับ
ก็มีกำหนดมาเรื่อย
ครับ
มันก็ผิดจากคนทำผิดมาแล้วเอากำหนดไป
ครับ
ฉะนั้น
อืม
ที่จะกำหนดเนี่ยมันมีประสบการณ์มา
อืม
มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะมาบัญญัติขึ้นมา
ครับ
ฉะนั้น พระเถระหรือว่าคนรุ่นคนรุ่นเก่าเนี่ยก็เหมือนกันเวลาจะมีอะไรเขาจะผูกคำไว้
อื
เรา
อืม
ม
ลองไปอ่านดูศัพท์คำนิทานโบราณ ต่างๆเนี่ยคำปริศนาต่างๆมากมายหลายอย่าง
ครับ อืม
ถ้าเราเอามาสื่อมาสื่อมา สู่สายตาประชาชนทั้งหลายเขาก็จะรู้ว่าเออศัพท์นี้เราไม่เคยได้ยิน
อืม
อืม
ศัพท์นี้เราเราไม่เคยได้ยิน
ครับอ๋อหมายความว่าคนโบราณเนี่ยเขามักจะอ่าสอดแทรกปรัชญาคำสอนอะไรต่างๆอยู่ในในในคำที่
ใช่ น่าสอด ในใน
สอนสั่งสอนใช่ไหมออกมาแล้วฮะ
ในสั่งสอนเข้ามาแล้วเราก็พูดว่ามันมันคืออะไร
นั่นจะ ครับอืม
นะอย่างเช่นน้ำใกล้ท่า
ครับ
อืม
น้ำใกล้ท่าไม่มีน้ำกินช่างปั้นดินไม่มีหม้อใช้เลี้ยงไก่ไม่มีเสียงขันอยากขึ้นสวรรค์ไปแก้พระเทพมนวัด
ครับ ครับ ครับอืม
เนี่ยมันก็เอ้ยมันคืออะไร
โดยเฉพาะ อันสุดท้ายเนี่ยนะอยากขึ้นสวรรค์ไปแก้พระสิ้นบนวัดนะถ้าเกิดว่าคนสมัยนี้อาจจะแบบวิ่งขึ้นไปบนวัดไปแก้พระสิ้นเอ้ยได้ขึ้นสวรรค์เนี่ยไม่ใช่นะ
เออ ใช่ไปแก้เอ๊ะบาง บาง เอ อ บาง บางคนเว้ยจะจะไปให้คน
<laughs> เดี๋ยวจะทำพระศึกอีก
คนไม่ให้แก้ผ้าเนี่ยวันไม่ได้
<chuckles> บาปอีกทีนี้ <chuckles>
คือสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีคำเออเขาจะมีผ้าคัมภีร์เนี่ยนะ
ครับอืม
ค่ะ
จะมีผ้าสิ้นผ้าสิ้นผ้าสิ้นนั่นแหละนั่นแหละแล้ว
ผ้าผ้าสิ้นผูกไว้ใช่ครับอืมอืมอืม
คนเนี่ยเวลาเขาจะมีผ้าเขาจะมาผูกคัมภีร์
ครับ
ดัง
อ๋อ
อืม
นั้นเวลาพระเขาจะเทศน์
เพราะฉะนั้นต้องแก้ออก
ต้องแก้ผ้า
ท่านก็จะต้อง
อ่าแก้ผ้าสิ้น
ซิ่นออก
ท่านจะต้อง
อ่าก็ไปฟังเทศน์ใช่ไหมฮะอืม
แก้ ได้คำคำเทศอยากขึ้นสวรรค์เนี่ย
อืมไปฟังเทศน์มันจะได้ขึ้นสวรรค์
ให้ไปแก้ผ้าสิ้นแล้วก็พระท่านจะมาเทศ
อืม
คือคนเราปัจจุบันที่ที่ไม่ฟังเทศเนี่ยจึงไม่รู้ไง
อืม
ครับอืม
ค่ะ
ว่ามันคืออะไร
อืม
เป็นบางบางบางคนก็
อืม
ศัพท์เป็นศัพท์วัด
ครับ
นะศัพท์วัดอยู่ในกำแพงวัด
ครับ
ค่ะ
เช่นฉัน ฉันกังหันเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ถวาย จังหันคน
ครับอืม
ค่ะ
นี้ทำไมถวายจังหัน
ครับ
เป็นศัพท์ในวัด
ครับ
ค่ะ
ศัพท์ที่อยู่ในกำแพงวัด
ครับ
ค่ะ
แล้วก็พระก็มาสื่อ ไอ้สื่อศัพท์ไอ้ศัพท์ที่มันอยู่ในกำแพงวัดเนี่ย
ครับ
บางคนก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อืม
พระพระกินก็คือพระฉัน
อืม
ครับ
ค่ะ
พระนอนกลางวันเขาเรียกว่าพระจำวัด <laughs> ลักษณะเนี้ย
อืม <laughs> ครับ
ไอ้คนก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะเพราะมันเป็นศัพท์ของของของพระ
ครับอืม ครับ
แต่คนที่บวชแล้วอะไรแล้วเนี่ยก็จะรู้
อืมครับ
อ่าเช่นว่าเป็นมหาปริญญาต่างๆเนี่ยถ้าจบไปแล้วเป็นพันโทเป็นนายพงนายพันอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
พวกนี้ก็พวกนี้จะวิชาพวกวิชาภาษาบาลีเนี่ยมันทำให้เราแตกแขนง
ครับ
ค่ะ
นั้น หลวงพี่เองไม่ไม่ได้มี ไม่ได้เก่งเรื่องปริญญาแต่ว่าส่งเสริมส่งเสริมเออถ้าเราบางทีเราไม่ได้จบปริญญา
ครับ
ก็พระที่นะพี่หนุ่มพระภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยนะให้ส่งเสริมให้เขาเรียน
ครับอืม
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราดูบางทีบางทีหน่วยก้านดี
อืม
ครับ
แต่เอาเข้าจริงๆแล้วบางทีล้ม
ครับอ๋อ
ล้มเหลว
ไม่ใช่หน่วยก้านดีแต่หน่วยก้านในการเรียนบาลีใช่ไหมครับ
แต่ว่าบางแต่ อ้าวโหหน่วยไม่หน่วยก้านดีหุ่น หุ่นให้อะหุ่นให้
<laughs> อ๋อจะเรียน
หุ่นให้บางคนหุ่นให้ว่าไอ้เขาท่ารูปร่างน่าเป็นมหา
<laughs> ครับ อ๋อ
เอาเข้าจริงๆแล้วไม่ไหว
อ๋อ
เจอภาษาบาลีแปลต่างๆนะติโยอังโยนาหิสนังปุริโสปุริสา
อืม ยากแล้ว
หลวงพ่อไม่เอาแล้วไปไปกดเล่นเกมดีกว่า
อ๋อ
หุ่นหุ่นให้ไง
ครับ
ค่ะ
หุ่นให้แต่ใจไม่รัก
ครับ
ก็หนีแต่ว่าบางคนหุ่นไม่ให้
อืม อืม
โอ้แต่เป็นมหาปรริญญาใจรัก
แต่ใจรัก
ครับ
อืม
อืม
เช่นมหาทองมหาปรริญญานะมหาทองมหาอะไรต่างๆเนี่ยมหาเสศอะไรต่างๆ
ครับ ก็ <laughs>
หุ่นให้ใจรักแต่ในปัจจุบันนี้ส่งเสริมที่จะมาเรียนบาลี
ครับ ครับ
ที่จังหวัดนครอยุธยาเนี่ยก็หลวงพ่อจังหวัดท่านก็ส่งเสริมเรื่องการศึกษาบาลี
ครับ
ค่ะ
เมื่อเมื่อเมื่อสักครู่นี้ก็ท่านเจ้าคณะอำเภอท่านก็โทรมาก็บอกว่า จะให้ทำอุทยานศึกษาภายในวัดนะบอกว่าอ้าวรีบทำประวัติ
อืม ครับ
ในสิ้นปีเนี่ยงานเยอะ
ครับ
นะงานพระสงฆ์เราเนี่ยงานเยอะอย่างเช่นว่าหนึ่งเสร็จตรวจข้อสอบเมื่อวานก็ตรวจข้อสอบ
อืม ครับ ครับ
ทำมาศึกษาศึกษาเนี่ยพระหัวขนกลางประมาณสองหมื่นกว่า
ครับอืม
นักธรรมก็ประมาณประมาณสองพันกว่าแต่ว่าทั่วทั้งประเทศเลยเนี่ย
ครับ อืม
ทำศึกษาตกประมาณตกเป็นล้านอ่ะสองสามล้าน
อ๋อที่มาสอบใช่ไหมครับ
อืม
นะแต่จำนวนของฆราวาสเนี่ยจำนวนเด็กๆเนี่ยเยอะกว่าพระ
ครับอืม
ค่ะ
เพราะพระเนี่ยดูจะลดลดมากนักธรรมชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกเนี่ยเป็น
ลดลงใช่ไหมครับ
ลดลงแต่ว่าของของเด็กเนี่ยเยอะ
ครับ
อืม
อืม
ธรรมศาสตร์ที่โทเอกเนี่ยตกประมาณสองสามล้าน
ครับ
ค่ะ
อย่างเช่นแม่กลองธรรมท่านก็เคยประกาศบอกว่าประมาณ
อืม แล้วอย่างอย่างอย่างท่านอ่าพระครูพระอาจารย์ไปตรวจข้อสอบเนี่ยเป็นของธรรมศึกษาหรือว่าของของพระภิกษุสามเณรครับ
ทั้งทั้งทั้งธรรมศึกษาแล้วก็เป็นของนักธรรม
อืม
ตรวจสองสองนั่นเลย
อ๋อ ครับ
ตีก็คือตีทางตีของของพระคือนักธรรม
ครับนักธรรม
ค่ะ
นักธรรมชั้นตรีแล้วก็ธรรมศึกษาชั้นตรี
ชั้นตรีครับครับ ครับ
เมื่อวานก็สามจังหวัดจะไปตรวจกันจังหวัดอยุธยา
ครับ
สระบุรีอ่างทองสามจังหวัดก็ไปเป็น คนที่ให้สถานที่ก็ที่วัดพุทธบาทเมื่อวานไป
ครับ
อืม
จะไปในเช้าไปตรวจกัน พระเราก็มีงานที่จะทำงานการศึกษา
ครับ
วันนี้ก็นึกได้อีกตอนหนึ่งว่าพระเรา ที่จะมีการส่งเสริมการศึกษาทั้งหลาย
ครับ
จุดแรกคือหนึ่งเรื่องการศึกษา
อืม
คือพระเราถ้าถ้าถ้าไม่ศึกษามามัวหลับมัวนอนไม่ได้อะไร
ค่ะ
ครับอืม
อย่างพี่เนี่ยแต่ก่อนถ้ามาหลับมัวนอนไม่จบด็อกเตอร์หรอก
ครับอืม
ไอ้คนที่รุ่น
อาจารย์เจ้าด็อกเตอร์
ไอ้รุ่นราวคราวเดียวกันที่อยู่เนี่ยอยู่ก็บางทีก็
<laughs> ยังไม่มีใครจบด็อกเตอร์
ยัง
ไม่มีไม่มีจบคนตรงคน
ไม่ยัง ยังไม่ได้ไปไหน
อืม
เพราะว่าชีวิตเขากับชีวิตเราผิดกัน
<laughs> ครับอืม
ค่ะ
ม้าม้าเร็วต้องม้าอะไรม้าอาชาไนย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
จะวิ่งเร็ว
อืม
ครับ
อืม
ม้าด้วยกันนะแต่ว่ามันจะมีลักษณะม้ามัน
อ๋อมีม้าอาชาไนยวิ่งเร็ว
นะวิ่งเร็ว
ครับ
ม้ามีอะไรม้านี่
ไปปุ๊บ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 
คนเราก็เหมือนกันมันก็มีมีมีหลายอย่างหนึ่งคนอยู่แล้วก็หนึ่งม้าอาชาไนยวิ่งเร็ว
อ่า ครับ
อืม
วิ่งเร็วด้วยทนด้วย
ครับ
ค่ะ
นะ
อืม
ในในในโลกเราเนี่ยมันมีบางคนวิ่งเร็วแต่ไม่ทน
ครับ
เช่นบางคนทำทำงานไว
อืม
แต่ว่าไม่ทน
อืมไม่ค่อยทำนานนะทำแป๊บๆเลิก
ทำเลิกไงเขาเรียกว่าทำไวแต่ทำไม่ทน
อ่า ครับอืม
แต่ว่าบางคนบางคนทำ ทำบางคนทำไวแต่ไม่ทนบางคนทนแต่แต่ไม่ไว
ครับ อ่าช้าๆใช่ไหมแต่ก็ทำไปเรื่อยๆใช่ไหมครับอืม
ใช่ใช่ ไอไอสองประเภทเดียวบางทีมันยังใช้ไม่ได้
ครับอืม
มันเป็นม้าอาชนายไม่ได้
ครับ
อืม
หนึ่งเร็วแต่ไม่ทนทนแต่
ครับ
ค่ะ
ไม่เร็วอื้อไง
ค่ะ
อืมต้องมาชาในต้องสองอย่าง
ทำเรียบร้อย ต้องสองอย่างคือทน
ทั้งทั้งเร็ว
ทั้งเร็วและ
ด้วยเร็วด้วยใช่
ด้วยทั้ง
ทน
ใช่
อดทนอืม
คนเราต้องเป็นเป็นม้าอาชาไนย
อืม
ครับ
ค่ะ
ม้าอาชาไนยประการที่สามก็คือหนึ่งเร็วด้วยทนด้วย
ครับอืม
ค่ะ
บางคนบางตัวม้าหนึ่งคนเราทำงานเร็วด้วย
ครับ
ทำงานเร็วเนี่ยพิมพ์หนังสือเร็ว
ครับอืม
ค่ะ
ทนด้วยนั่งทนด้วย
ครับ
ค่ะ
เรียกว่าเรียกว่าเร็วอันนี้ ในในในสังคมเราต้องการ
ครับ
คนทำงานจะเป็นพระก็ดีเป็นฆราวาสก็ดี
ครับ
ค่ะ
ประการที่สี่คือบางคน ไม่ทนด้วยแล้วก็
ไม่เร็ว
ไม่
ไม่เร็วด้วย
ด้วย
เร็วด้วย
<chuckles> อันนี้นอน
<laughs> ทั้ง
คนคน
เฉยๆเลยค่ะอย่างเงี้ย
อ่า
คนคนในโลกเรามันมีอยู่มีอยู่สี่อย่าง
ที่เขาเรียกที่จริงถ้าเกิดสมัยพุทธกาลเขาเรียกว่าเป็นบัวใต้ตมใช่ไหม <laughs> ไม่
ไม่ใช่เขาเขาเขาเรียก
บัวใต้โคลนตม
อ่าว่า
ว่าตัวนี้เป็นเป็นการทำงานเขาเรียกว่าอ่าเป็นการทำงานเรียกว่าอ่า
<chuckles>
คุณภาพไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อ่าคุณภาพของการทำงานบุคลิกภาพต่างๆเนี่ย
อ๋อครับ ครับ
คนเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าการทำงานเนี่ยมันมันแตกต่างกันใช้เวลาเหมือนกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับเอาอย่างสมมุติผมถามนะครับว่าถ้าเราจะปรับตัวให้เป็นม้าอาชาไนยเนี่ยเราสามารถทำได้ไหม
ถ้าเรา ถ้าเราจะปรับตัวเนี่ยมันต้องพัฒนาตัวเอง
ครับอืม
อืม
ถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองมันไม่ได้หรอก
ครับ
ค่ะ
คือเรายิ่งมามานอนอยู่นะขอโทษนะ
ครับ
ค่ะ
อะไร
อ่า
ยิ่งเรามานอน
อ่า
มานอนแล้วไม่ฝึกตัวเองไม่นั่นนะไปยากครับ
ครับ ครับ อืม
ค่ะ
มันจะวิ่งได้ไง
อืม
อืม
ม้าชาไนนี่มันวิ่งเร็วด้วยมันเร็วด้วย
อืม ครับ
อืม
นะ
อืมเพราะฉะนั้นต้องฝึกตัวเอง
อืม
เร็วแล้วมันทนด้วย
อ่า
ค่ะ
นะ รถบางคันเนี่ยบางทีเร็ว
อ่า
เร็วนะ
ครับ
อืม
แต่ว่าไอ้คุณภาพไม่ดีนี่
อ่าเป็น
ไอ้สองวันนี่ลงวิ่งลงน้ำไปทีนะตายสองเลย
<chuckles> <chuckles>
<laughs> ครับ
โอ้
นี่เผาที่วัดวันตุ่ม
ค่ะ
อืม
ไอ้รถบางรถเนี่ยปัจจุบันเนี่ยบางทีมันเร็วแต่ไม่ทน
ครับ
ค่ะ
แต่นี่เราพูดถึงแต่นี่เราพูดถึงเรื่องคนว่าคนเนี่ยทำงาน อย่างพระอาจารย์ในทำงานบอกว่ากลางวันนี่จะไม่นอน
ครับ
ค่ะ
ถามว่าจะไปนอนตอนไหนเนี่ย
ค่ะ
อืม
ก็ไม่รู้ว่ากลางคืนเวลานอนตอนไหนก็คืน
อือฮึ
อืม
กลางวันของคน เวลาพักผ่อนของคนก็คือเวลากลางคืน
ครับอืม
ค่ะ
แต่กลางวันเนี่ยเราต้องทำงาน
ครับอืม
ค่ะ
ถามว่าเอ๊ะปกติเราตอนบ่ายๆจะไปนอนทำไม
ครับ
อายุเท่ากันเวลาเท่ากันเวลาเท่ากันแต่ว่าระยะของการเดินทางผิดกัน
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
บางคนไปจบด็อกเตอร์แล้วนี่เราไม่ยกตัวเองนะ
ครับ ครับอืม
รุ่นดาวคนเดียวไปเขาไปจบด็อกเตอร์ไปแล้วนะ
อ่า ครับ
บางคนก็สามปริญญา
<laughs>
ค่ะ
บางคนก็สามสี่ปริญญา
ครับ ครับ
ค่ะ
อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน
ค่ะ
อืมครับ
เพราะว่าเวลากับเขากับเวลาเราเนี่ยบางทีมัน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 วันหนึ่งมัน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 เท่ากัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเวลาของการเป็นอยู่การเดินทางต่างๆมันผิดกัน
ครับ
นั้นอยู่ผู้เจ้าท่านบอกว่าอยู่
อืม
อยู่ต้องพัฒนา
ครับ
นะ
นิดหนึ่งครับอาจารย์เพราะเสียดายเหลือเกินว่าเวลาน้อยจริงๆอาจารย์สรุปสักช่วงท้ายๆในเรื่องของหลักธรรมะร้อยแปดให้กับทางผู้ชมนิดหนึ่งครับอาจารย์
หลักธรรมะร้อยแปดในโอกาสวันนี้ก็คือว่าเราอยู่ ต้องเป็นบุคคลที่นะพัฒนาพัฒนาศักยภาพของตัวเองก็คือการเป็นอยู่อยู่ราตรีเดียวทำราตรีของเราให้ให้ให้มีความเจริญ
ครับ
ปล่อยอย่าปล่อยวันคืออย่าปล่อยวันและคืนให้ล่วงไปโดยเปล่าประโยชน์โดยที่ไม่ได้ทำอะไรขึ้นมา
ครับ
ชีวิตของเราจะมีค่ามีค่าชนนี้มันอยู่ ปลายปีนะปลายปีทำชีวิตให้มันมั่นคง
ครับ
คืออยู่แล้วเนี่ยอยู่อย่าปล่อยเวลา ที่มีอยู่โดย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 เปล่าประโยชน์
ค่ะ
ชีวิตเราจะมีคุณค่าจะมีคุณภาพ
ครับ
สืบต่อไปขอเจริญพร
ครับ
ค่ะ
ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เรียกได้ว่าเวลาหมดแล้วจริงๆนะคะคุณผู้ชมคะ
ครับ อืม
ก็มาพบกับพวกเรานะคะได้ใหม่ในทุกวันพุธนะคะเวลาสิบสามนาฬิกาถึง
ครับ
สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณที่นี่สถานีวิทยุโทรทัศน์ WBTV โลกพระพุทธศาสนานะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านพระครูนะคะพระอาจารย์ดรพิพิธ
ครับ
เจริญพร
พัฒนโสภณค่ะก็มาเป็นทั้งพิธีกรของเราในวันนี้ร่วมด้วยกันนะคะคุณผู้ชมคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ